สวัสดีพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเคยพระไทยเขาวงอีกคือเก่ามื้อนี้เขามาในโรงเห็ดพี่น้อง หลังจากที่หยอดเสื้อไปแล้ว อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับสุมามาเบิงมาเบิงไก่ๆพี่น้องมาเบิงไก่ๆตอนนี้เสื้อกำลังเดินนะครับ เชื้อกำลังเดิน นี่เบิง เสื้อกำลังเดินดี นะครับนี่เฮ้าหนึ่งโดยใช้ถัง สองร้อยลิตรเนาะพี่น้อง นะครับ กำลังเชื้อกำลังเดิน มาเบิง หลังจากที่เฮาลงคลิปไปนั่น สามมือเนาะมาเบิงอีก กะหลายแล้วพี่น้อง หลายแล้วขึ้นมาหลายเต็มเต็มหนาแล้วนะครับ อีกประมาณสองสามมืออาจสิประมาณเครื่องก่อนเนาะ นี่เป็นเห็ดนางรมเด้อพี่น้องเด้อเห็ดนางรม อ่า ท่านใดสนใจนะครับอยาก ลองชิมนะครับ สั่งไว้ได้นะครับ ประมาณอีกครึ่งเดือน นะครับ อีกครึ่งเดือนได้กินแน่นอน เบิ่ง เบิ่งคนนะโอ้ ขาวดีแท้ ฝั่งนี้แล้วเขาก็กำลังตอกนะครับฝั่งนี้ยังบ่ทันได้เต็มนะครับเดี๋ยวเราสิเอาเต็ม สองฝั่งนี้ประมาณ พันกว่า พันกว่าก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฟาร์มเห็ด โคกหนองนาสวนฐานันดรครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของเรา ที่จะ นำเสนอพี่น้อง เนาะ นำเสนอพี่น้อง ให้ได้กินเห็ดแซ่บๆอืมเห็ดบ้านเฮาแถวเขาวงนี่ละ ผู้ใด สนใจ ก้อนเสื้อเฮาก็ยังบ่ทันได้ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ขายมีหลายท่านหลายคนติดต่อมานะครับว่า ขายก่อนบ่นะครับตอนนี้ยังบ่ทันได้ขายนะครับ เดี๋ยวให้เต็มโล่งเปิดดอก อันนี้ซะก่อน จังว่ากันเนาะ ผู้ใดสนใจก็ สั่งไว้ก็ได้นะครับสั่งไว้ก็ได้ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าจังพอกันไหม นะครับสิพาพี่น้องติดตามว่า อ่าเป็นแบบใดแน่นะครับ จักมือเสื้อสีเดินเต็มเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมกะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง ครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ ฟาร์มเห็ดสวนฐานันดรครับโคกหนองนาสวนฐานันดร บ้านสมสนุกหมู่แปดตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอยู่ข้างกุดสงมเด้อ อ่าโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม